เดือนนี้ใน ACCESS to Success เราพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณชนกพล ไชยศุภรากุล เจ้าของธุรกิจผู้นำเข้าจิวเวลรี่ ROOS หนึ่งแปดสามห้า แบรนด์เก่าแก่จากเบลเยียม เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชนกพล ไชยศุภรากุลครับผม ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง เจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Market Access นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้นำเข้าแบรนด์ Jewelry ROOS หนึ่งแปดสามห้า จากประเทศเบลเยียมครับผม ในการเริ่มต้นธุรกิจตรงนี้ก็ผมก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไป สอง ปีนะครับผม ในปี สองพันสิบสี่ เราได้เริ่มคุยกับแบรนด์นี้โดยความบังเอิญ ที่เขาเป็นเพื่อนสนิทของทางครอบครัวผมอยู่แล้วนะครับ ก็เขาก็ทราบมาว่าทางครอบครัวผมก็มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าหรูหรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกระเป๋าแบรนด์เนมก็ตามนะครับ ทางเขาก็เลยสนใจว่าถ้าอย่างนี้น่าจะมีโอกาสในการ เอาจิวเวลรี่ที่เป็นระดับ high-end เนี่ยเข้ามา ให้กับลูกค้าไทยบ้าง ซึ่งตอนนั้นเราก็เลยเห็นตรงกันว่ามีโอกาสที่ดี แล้วก็ได้มีการคุยกันมาอีกเอ่อเป็นระยะเวลา สอง ปีด้วยกันนะครับ กว่าที่เราจะคุยแล้วก็ดีลในแบรนด์นี้ เข้ามาได้ ก็ต้องบอกว่าเป็นความน่าภูมิใจของทั้งทาง บริษัทไทยแล้วก็เป็นทั้งบริษัทของทางชาวเบลเยียมด้วยนะครับผมที่ได้มีการแนะนำสินค้าเป็นจิวเวลรี่เบลเยียมแบรนด์แรกในเมืองไทยให้กับทางลูกค้าแล้วก็สู่สายตาทางทางสื่อด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความยินดีที่จะแนะนำในจิวเวลรี่ตัวนี้เนื่องจากเป็นเราจะเป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่เก่าแก่ยาวนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี แล้วก็เรื่องดีไซน์เราจะเป็นดีไซน์ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนะครับผม ครับ ROOS หนึ่งแปดสามห้า นั่นก็คือปี หนึ่งแปดสามห้า ที่เขาได้มีการเริ่มต้นในแบรนด์ ROOS ขึ้นมา โดยที่เริ่มที่ประเทศ ฮอลแลนด์นะครับผม ในในช่วงแรกทางแบรนด์จะเป็นแบรนด์ที่มีความ เก่งเชี่ยวชาญมากในเรื่องของการทำทองนะครับ แล้วก็โดยแล้วก็พอให้หลังมาเนี่ยได้ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่เบลเยียมนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นมีการมีฐานผลิตที่เบลเยียมตลอดมาเลย ซึ่งแบรนด์ ROOS ผมก็ต้องบอกว่าคำว่า Rose เนี่ยแปลว่ากุหลาบนะครับผม ซึ่ง ในจิวเวลรี่ที่เราใช้ณ ปัจจุบันนี้เราจะมี เป็นแบบ Rose Cut ซึ่งเรียกว่าเป็น Signature Cut ของทางเราเลย แบรนด์ Rose จริงๆแล้วถ้าถามว่ามาจากไหนก็ต้องบอกว่ามาจากตระกูลของทางผู้ก่อตั้งนะครับ ชื่อว่าตระกูลชื่อว่า Rosendal แปลว่า Valley of Rose ก็คือว่าเป็นแบบเป็นหุบเขาแห่งกุหลาบอ่าก็ให้ความ เราก็เลยเขาก็เลยนำในส่วนของตัว branding ตัวนั้นเนี่ย ที่จากนามสกุลมาแล้วก็นำมาใช้ในในเป็นส่วนของเป็นในชื่อของโลโก้ ในที่สุดนะครับผม ในส่วนตัว Rose เนี่ยในเรื่องที่อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือเรื่อง Rose Cut จะเป็น แบบที่ signature มากๆของเราเนื่องจากเป็นแบบสไตล์ Contemporary นะครับสามารถใส่ได้ทุกวันแล้วก็มีความหรูหรา setting บนตัวเรือนทอง Rose Gold ที่ มีความอบอุ่นมีความมีมีความนวลตานะครับซึ่งไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ตอนนี้ Rose เรามีทั้งหมดสินค้ามีสี่มีสี่คอลเลกชันด้วยกันใหญ่ๆนะครับหนึ่งเราจะเรียกว่า Taille ROOS นะครับ Taille ROOS ก็จะเป็นประกอบไปด้วยสินค้าที่เป็นเอ่อ Rose Cut อย่างที่อยู่ตามด้านหน้านะครับ Rose Cut คือการเอ่อนำในส่วนของ การเจียระไนแบบศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยกลับมาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งโดยบวกกับเพชรแบบ brilliant cut เข้าไปด้วยซึ่งจะทำให้ตัวเรือนเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับสายแล้วก็ในตัวเพชรจะมีรูปร่างที่จะไม่ไม่เหมือนกันทุกชิ้นนะครับผมซึ่งจะให้ความรู้สึกแปลกใหม่แปลกตาแล้วก็ยังดูเป็น contemporary ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับคอลเลกชันที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่า Typical ROOS นะครับซึ่งจะเน้นในเพชร แบบ Modern Cut ถ้าส่วนใหญ่นะครับผมเซตบนตัวเรือนเป็น Rose Gold เป็น White Gold เป็น Platinum หรือเป็น Yellow Gold ก็ได้เพชรที่เราใช้ก็มักจะมีสามแบบด้วยกันคือเป็นเพชรสีขาวนะครับผมเป็นเพชรสีแชมเปญแล้วก็ที่พิเศษสุดๆเลยก็ยังมีเป็นเพชรสีดำนะครับที่อยากให้ความรู้สึกแบบดูแบบลึกลับนิดนึง ส่วนต่อไปนะครับคอลเลกชันที่สามซึ่งเป็นคอลเลกชันที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งเนื่องจากเป็นคอลเลกชันสำหรับความรักนะครับก็คือเรียกว่า Timeless Rose Timeless Rose จะเป็นคอลเลกชันใน Wedding ทั้งหมดเลยซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่โรแมนติกนะครับผมเหมาะกับคู่หนุ่มสาวที่กำลังจะมีการแต่งงานหรือเป็นงานหมั้นก็สามารถ จะดูคอลเลกชันนี้เป็นพิเศษได้และส่วนสุดท้ายเป็นคอลเลกชันที่พิเศษเช่นเดียวกันชื่อว่า Moondrop ครับผม Moondrop เนี่ยจะเป็นจิวเวลรี่สำหรับการใส่ทุกวันอย่างแท้จริงเนื่องจากตัวเรือนจะมีความบางนะครับแล้วก็ดูไม่เยอะมากเกินไปเราจะเน้นในเรื่องของเพชรสีขาวสีแชมเปญสีดำแล้วเรายังมีการเล่นในส่วนของ sapphire สีน้ำเงินด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ตัวจิวเวลรี่เนี่ยดูมีความมีความเอ่อ มีความทันสมัยแล้วก็มีความสดชื่นมากขึ้นนั่นก็คือสี่คอลเลกชันของเราครับ แน่นอนครับสำหรับกลุ่มลูกค้าของ ROOS แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ต้องเป็นผู้ชื่นชอบทางจิวเวลรี่อยู่แล้วนะครับ ในกลุ่มที่เรากำลังมองดูอยู่ก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีรสนิยมดี เป็นกลุ่มคนวัยทำงานนะครับผมที่เรียกว่าค่อนข้างมีรายได้นิดนึง แล้วก็อยู่ในกลุ่มระดับ B ขึ้นไปนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามั่นใจแน่ว่าสินค้าของเราเนี่ยจะทำให้จะสามารถจะเซิร์ฟในกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นได้อย่างไม่มีที่ติ ครับสำหรับ ROOS แล้ว branding ของเราเราอยู่ในเราเป็น Luxury Brand นะครับจากประเทศเบลเยียม ซึ่งถ้าถามว่าเรื่องของความแตกต่างกับทางแบรนด์อื่นๆ แล้วคืออะไรเราก็ต้องบอกว่าในเรื่องของดีไซน์ของเรานะครับผม ต้องบอกว่าย้อนหลังกลับไป หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี ROOS ดีไซน์แรกเกิดขึ้นมาเพราะว่าต้องการให้กับแฟนที่เขารักนะครับ แล้วก็ เมื่อหลังจากนั้นในการผลิตจิวเวลรี่ของเขา เขายังมีหนึ่ง philosophy ที่บอกเลยก็คือเรียกว่าอย่างแรกครับ เขาคือไม่เราไม่ได้เป็น ROOS ไม่ได้เป็นแฟชั่นแบรนด์นะครับ ที่มีตามมาปุ๊บแล้วก็หายไป แต่เป็นแบรนด์ที่ Timeless สามารถใส่ได้ตั้งแต่ตอนนี้หรือว่า สามสิบ ปีข้างหน้าก็ยังไม่เปลี่ยนไปนะครับผม แล้วอย่างหนึ่ง ROOS Philosophy อย่างที่สองก็คือในการออกแบบจิวเวลรี่เพื่อให้คนที่รักใส่แน่นอนครับ เมื่อต้องการทำสินค้าบางอย่างเพื่อให้คนที่รักใส่เนี่ย ต้องมีเรื่องของทั้งดีไซน์แล้วก็คุณภาพอย่างที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น ROOS วันนี้เนี่ยก็ได้มีความแข็งแรงในจุดยืนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ เรื่องของประวัติศาสตร์ที่มีนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี แล้วก็รวมถึงเรื่องจิวเวลรี่นะครับ ที่สำคัญมากๆเลยคือเรียกว่าเกิดมาจากความรักล้วนๆ ในการแข่งขันในจิวเวลรี่นี่ผมว่าต้อง เอ่ออยากจะเน้นในสองเรื่องก็คือในการแข่งขันระหว่างจิวเวลรี่แบบจาก local แล้วก็จาก international นะครับผม ซึ่งถ้าถามผมว่าในเรื่องของการแข่งขัน ใน local ค่อนข้างจะมีความ ดุเดือดแล้วก็มีการแข่งขันเรื่องราคาพอสมควรนะครับ เนื่องจากเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าออกเป็นแนว commodity นะครับ มีมีขายกันทุกร้าน แต่ผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ international brand เนี่ยในการแข่งขันเราในเรื่องของราคาเนี่ยไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น factor สำคัญแล้ว แต่เป็นเรื่องของดีไซน์เท่านั้นที่แต่ละแบรนด์แบรนด์ไหนออกแบบมาได้ตรงใจ แล้วก็คุณภาพได้ยอดเยี่ยม เหมาะกับลูกค้าแบรนด์นั้นจะเป็นแบรนด์ที่ชนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเลยก็คือทุกวันนี้การแข่งขัน ก็ต้องมีความมีความเข้มข้น นะครับซึ่งทำซึ่งการแข่งขันนั้นช่วยทำให้ธุรกิจจิวเวลรี่ของหลายๆแบรนด์ได้โตขึ้นด้วยรวมถึงทั้งแบรนด์ไทยซึ่งปีนี้ก็โตขึ้นมากแล้วก็รวมถึงเป็นแบรนด์จากต่างประเทศนะครับผมอย่างเช่นแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่มาจากต่างประเทศรวมถึงแบรนด์โรสด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็มองว่าตรงนั้นเนี่ยในการแข่งขันแล้ว เรื่องราคาคือจุดหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องดีไซน์ที่ให้ตรงใจกับลูกค้าในกลุ่ม Luxury มากกว่าครับ ครับสำหรับโรสของเราเรามั่นใจในสินค้าของเราแล้วก็เรื่องของดีไซน์รวมถึงเรื่องประวัติศาสตร์ของเราที่ยาวนานเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ยาวนานมากที่สุดในประเทศเบลเยียมนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่น บาทขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งล้านนิดหน่อยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งชิ้นที่เป็นชิ้นสำหรับใส่ทุกวันราคาไม่แพงจนไปถึงชิ้นที่สามารถใส่ออกงานสำคัญสำคัญได้แล้วก็บอกบ่งบอกถึง status ของผู้ของผู้ใส่ได้อย่างดี ครับ ครับผมโรสในฐานะบริษัทเราได้แต่งตั้งเป็นตัวแทนของเอเชีย Distributor นะครับ เพราะฉะนั้น strategy หลักๆของเราก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับผมอย่างแรกก็คือเป็นในเรื่องของ part marketing ในการสร้างแบรนด์ให้เข้าไปติดใจในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับแล้วกลุ่มที่สองคือเป็นในการเปิด dealer ในการเปิดสาขาสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็มี passion ในสินค้าจิวเวลรี่ก็สามารถเข้ามาร่วมกับ Rose เพื่อที่จะสร้างแบรนด์จิวเวลรี่แบรนด์นี้เนี่ยให้เป็นให้เป็นที่ภาคภูมิใจได้เช่นเดียวกันสำหรับ Rose แล้ว นโยบายในการในการทำการตลาดนี้ก็คือเราจะมีตั้งแต่เรื่องของโฆษณากับทาง magazine นะครับผมแล้วก็เราก็ยังมีในเรื่องของการใช้นางแบบที่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็รวมถึงการทำ เป็นอีเวนต์ร่วมกับทาง partner ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางธนาคารนะครับเป็น Wedding Studio หรือว่าจะเป็นทางโรงแรมครับ ตอนนี้ถ้าผู้สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าได้นะครับผมที่ Rose Asia Showroom นะครับซึ่งอยู่ที่ตึกอีตันไทยชั้น สิบเอ็ด ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ และก็เร็วๆนี้อาจจะได้พบกับโชว์รูม ที่ใหม่ของเรานะครับผมอยู่ใจกลางสุขุมวิทซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นแนวแนว flagship store เลย ครับผมสำหรับ Rose แล้วเราเป็นแบรนด์ที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่ชื่นชอบจิวเวลรี่มี passion จิวเวลรี่มีความสนใจเหมือนทางเราเข้ามาร่วมกับทางกับทาง Rose นะครับผมเพื่อที่จะเป็นการขยายแบรนด์ซึ่งแน่นอนครับผม location หลักๆที่ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อได้ก็ต้องบอกว่าทั้งทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางเป็นภาคเหนือเป็นภาคใต้หรือว่าเป็นภาค ตะวันออกเฉียงเหนือก็ตามสามารถที่จะมาร่วมเป็นครอบหนึ่งในครอบครัวของเราได้ในการทำแบรนด์ Rose แบรนด์นี้ครับผม ครับผมปีนี้ Rose เราเพิ่งเปิดตัวมาประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับผมเราคาดไว้ว่าปีนี้เนี่ยผลประกอบการเราน่าจะอยู่ที่ประมาณประมาณ แปด หลักนะครับผมสำหรับในช่วง ประมาณเกือบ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 หนึ่งปีแรกซึ่งแน่นอนครับผมเมื่อปีที่สองเนี่ยเราจะมีการเราจะมีการรุกในส่วนของ dealer นะครับที่เป็นผู้ที่สนใจทั่วประเทศรวมถึงจะเป็นกลุ่มประเทศ แถบอาเซียนแล้วก็เอเชียด้วยซึ่งในปีหน้าเนี่ยเราก็ project ไว้ว่า ยอดขายของเราเนี่ยน่าจะขึ้นแตะระดับประมาณห้าร้อยล้านครับผม ครับในการขยายธุรกิจในอนาคตนะครับ เราจะมีอยู่หลักๆเลยก็คือหนึ่งครับผมก็คือเป็นพันธมิตรของเราที่เป็น dealer ของทาง Rose นะครับในประเทศไทยแล้วก็ประเทศแถบทางเอเชียด้วยแล้วก็อย่างที่สองครับผมก็จะเราก็จะมีการทำในส่วนของพันธมิตรกับทาง Wedding Studio ชั้นนำในกรุงเทพด้วยเช่นเดียวกันครับผมแล้วก็แน่นอนครับแต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือในการ ชมสินค้านี้ แนะนำอยากจะให้ชมที่โชว์รูมของเรามากที่สุดเนื่องจากจะได้สัมผัสสินค้าตัวจริง ครับหลักในการทำงานของผมนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเนื่องจาก ต้องเริ่มจากการที่เรามี passion นะครับแล้วก็มีความต้องการในบางอย่างอย่างแรงกล้า แล้วก็เมื่อ เมื่อนั้นเนี่ยทำให้เรามีไฟใช่ไหมครับหลังจากพอเรามีไฟแล้วเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นบวกกับเป้าหมายแผนการที่เราจะต้องทำนะฮะในส่วนในการดำเนินการธุรกิจของเราเนี่ย นอกจากมีความมุ่งมั่นแล้วเราก็ยังต้องเรายังต้องการความเชื่อมั่นจากทางลูกค้า นั่นเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดที่เราจะมุ่งมั่นในการบริการในเรื่องของ customer service แล้วก็พัฒนาสินค้าให้ตรงใจกับลูกค้าของทาง Rose มากที่สุดครับผม เราจะเป็นบริษัทที่มีความเปิดกว้างนะครับ พนักงานสามารถที่จะเอ่อ express ในสิ่งที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขาคิดอยู่ ได้ตลอดเวลา เพราะว่าผมเชื่อในเรื่องของความเอ่อ innovative แล้วก็เป็นการเปิดเปิดใจสำหรับหลายๆทีมที่สามารถมีการคุยกันได้มากขึ้นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเวลาคุยปุ๊บก็ต้องเป็นเรื่องงานอย่างเดียว แต่ทุกคนเนี่ยที่อยู่กับทางเราณวันนี้คือเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญมากๆ ที่ต้องการให้มี mindset ตรงกันว่าต้องการที่จะผลักดันบริษัทให้ไปไกลไปไกลกว่าเดิม ซึ่งตรงนั้นจะขาดไม่ได้ครับผม ถ้าทางผู้นำไม่มีความเห็นใจกับทางลูกน้องนะครับ หรือว่าทางพนักงาน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่มีความเห็นอกเห็นใจกัน หรือว่าไม่มีความเข้าใจเขา เราไม่ได้เป็น leader ที่ดีนะครับ เป็น leader ที่ดีเราก็ต้องมีการ ผมเชื่อว่าต้องมีการผลักดันในเรื่องของการทำเป็นตัวอย่าง บางอย่างเขาทำผิดหรือว่าเขาทำถูก เราก็ต้องให้เครดิตเขา เพราะว่าอย่างน้อยครับผม เขาก็มีความพยายามที่จะสร้างผลงานอะไรบางอย่าง เพื่อองค์กรของทางเราเช่นเดียวกันครับ นอกจากชื่นชมผลงานของ ของเหล่าสตาฟแล้ว เราก็ยังต้องมีความ มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเมตตากันนะครับผม ในเรื่องของบางอย่างกิจวัตรบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะทำได้ณวันนั้นจริงๆ เราก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ในเรื่องของความที่ผมบอกว่าในความเห็นอกเห็นใจตรงนั้นเนี่ยก็คือทุกคนมีภาระหมด ทุกคนมีครอบครัว มีสิ่งที่ตัวเองต้องดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันหนึ่งที่เราช่วยเขา ผมแน่ ผมมั่นใจได้ว่าถ้าคนนั้นคือพนักงานที่ดี ที่เรียกว่าเป็น A A เป็น A team แล้วเนี่ย วันนั้นเนี่ยเขาจะต้องนึกถึง สิ่งที่เราทำให้กับเขามากที่สุดครับ สำหรับบุคคลที่ในเป็นตัวอย่างในชีวิตของผมนะครับ ก็ต้องเป็นใคร ไม่ได้นอกจากคุณพ่อผมนะครับ ซึ่ง ท่านก็มีความ อดทนแล้วก็มีความ มุมานะรวมถึงความ innovative ในการทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ เนื่องจากก็ต้องบอกว่าทางครอบครัวเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่เกิดมาจากครอบครัวของคนรวยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ทางมีอากงอาม่าก็อพยพมาจากเมืองจีน แต่ละคนก็มีการสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะของตัวเองในแบบที่ต่างๆกัน แต่หนึ่งอย่างครับผมที่ทางผมเนี่ยเห็นด้วยมากที่สุดก็คือเรื่องของความขยันกับความมุ่งมั่นครับผม เพราะในโลกธุรกิจนั้นก็คือถ้าใครสามารถที่จะอดทนต่อแรงกดดันต่อความล้มเหลวได้มากที่สุดคนนั้นก็วันหนึ่งจะได้เป็นผู้ชนะครับผม